พวกหนูชอบกินแตงค่ะ ชอบกินแตงค่ะ กินเก่งมากเลย ไหนล่ะแม่ แม่ไปไหน แม่ไปไหนครับ นี่ไงแม่เขา เจ้าแสบ นิโคลัสนี่กินใหญ่เลย นิโคลัสนี่กินใหญ่เลย ลีโอชอบกะเพราเหรอลูก ชอบกะเพราเหรอลูก จะมายืนอะไรแถวนี้ จะมายืนอะไรแถวนี้ อิซาเบลล่าห้ามออกนะลูกนะ อิซาเบลล่า อิซาเบลล่า อิโรนา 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 หนูชอบกินค่ะ พวกหนูชอบกินค่ะ พวกหนูน่ารักไหมเอ่ย แย่งกันกินพี่น้อง วันนี้ครบเดือนหนึ่งฉลองวันเกิด ชอบกินหญ้าแห้ง <laughs> ฉลองวันเกิด กินดีนะ กินดี กินดี ยุ่มยำยุ่มยำพี่น้อง พุ่นน่ะแย่งกันกิน แม่เพิ่นเฮ็ดหยังพุ่นนั่น ขวดใส่ขวดขวาอยู่นั่น เอโลนาอย่ามาทางพี่เอโลนาเอากิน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 ลูกกินอย่าบังกันอย่าบังกัน กินดีๆ กินดีๆลีโอสิไปใส่ ลีโอสิไปใส่ ฮะ ลีโออิ่มหรอบ่ลีโอมากินน้ำมูมาหลงอ่ะกิน สงสัยอิ่มแล้วลีโอ ไปแล้วพี่น้อง ว่ามันอิ่มแล้ว เอาให้กินให้กินให้กิน บ่ออกมาหาแม่แล้วกินกิน โอ้ยเย้ยบ่มาหาแม่บ่มาหาแม่ กินน้ำเขากินน้ำเขาลูกกินน้ำเขา กินน้ำโมกินดีๆ กินดีๆ อยู่ดีๆ ลีโอมักไปแปลกๆเด้ลีโอนี่ ลีโอเฮ็ดหยัง ฮะ บ่ออกลูก บ่ออก บ่ออก ออกมาหยัง ออกมาหยัง ใบไผ่แห้งเด้นั่น ใบไผ่แห้ง มากินหญ้าแห้งพี่น้อง โอ้ย เสียงหยัง เสียงหยังวะ สอดหูสอดเห็นดีเนาะ โอ้ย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  หนูกินเก่ง เอลน่า หนูกินเก่งมาก เขาหลับกันหมดแล้ว หนูกินเก่งมาก สองหนุ่มสองมุม อยู่คนละมุมเลย สองหนุ่มสองมุม เสริมสวย เสริมสวยพี่น้อง เสริมสวย เอ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ด เอ้ย เบิ่งเพิ่นเฮ็ด ก็คือน่ารักของเขาพี่น้อง พู้นน่ะ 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 เจ้าเดียวเพิ่นเฮ็ด ความน่ารักของเขาพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งส่ำนี้ก็มีความสุขพี่น้อง อันนี้ชื่อโจเดียว อันนี้พ่อของพวกเขา พ่อของเขา พ่อของเด็กน้อยสี่ตัว ความน่ารักของเขาไปเรื่อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นทำความสะอาดเจ้าของ หนูชื่อลีโอครับ ลีโอชอบผักกระถิน ลีโอชอบผักกระถิน นิโคลัส นิโคลัส อร่อยมาก สองหนุ่ม สองหนุ่ม อร่อยมาก นิโคลัส นิโคลัส อร่อยไหมลูก ผมชื่อนิโคลัสครับ ผมชื่อนิโคลัสครับ อร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ กินน่าอร่อยเลย เดี๋ยวบุ๊ปุ๋ยบุ๊ปุ๋ยน่าอร่อยจังเลยลูก หนูชอบอาหารเม็ด อุ้ย อะไรลูก อะไรครับ ไปแล้ว <laughs> อุ้ยเสียงอะไรคะ เสียงอะไรวะ กินอย่างอร่อยอร่อย อย่างอร่อยอร่อย อย่างอร่อยอร่อย อย่ามาเล่นกล้องกับแม่ กินอิ่มแล้วก็นอน ไหนไม่ต้องมาหาแม่ ไปกินข้าวกับเขา ไปกินข้าวกับเขา ถ้าอิ่มแล้วก็ไปนอน ไม่ต้องมายุ่งกับแม่เลย จะว่าเป็นแลนยัง จะว่าเป็นแลนยังพี่น้อง กินใหญ่เลย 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 อะไร มายุ่งอะไรกับแม่ ไปกินข้าวกัน ไปกินข้าวกันลูก เดี๋ยว เดี๋ยว ทำความสะอาดใหญ่เลย เดี๋ยวเสริมสวยใหญ่เลย อิซาเบลล่าเสริมสวยใหญ่เลย เสริมสวยใหญ่เลย เอเลน่าก็กินใหญ่เลย กินแล้วกิน กินแล้วกิน แม่ตบยุง แม่ตบยุง ตบยุง น่าอร่อยอร่อย